สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง leeongame ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปเอาสมุดสีแดงนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราเอาสมุดสีแดงมาใส่ตรงนี้มันน่าจะเป็นห้องลับแน่นอนครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับว่าเราจะเจอกับอะไร อ่าทางที่เราจะไปห้องเซฟน่าจะเป็นทางนี้นะครับ ซึ่งลักษณะของทางมันก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับ แล้วการที่เล่นแบบว่ามุมมองบุคคลที่สามมันทำให้งงงวยด้วยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเลือดแทบจะแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกินยานก่อนเลยนะครับ อ้าว เดินเลยห้องซะงั้น แม่ ผมเป็นคนที่จำอะไรไม่ค่อยเก่งนะครับ ยิ่งมาเจอลักษณะทางที่ค่อนข้างจะเหมือนกันด้วยนี่ยิ่งทำให้งงเข้าไปใหญ่ เอาละครับ อือหือ ตัวอะไรเนี่ย เหมือนคิดก็งงๆเหมือนกันนะครับ อ้าว รีเบคก้ามาแถวนี้พอดีนะครับ
Chris?
Rebecca, no, it's no use. The roots of it are in the basement. You can... Whoa!
Chris!
Take this file with you. Use the information in it in order to make the potion and kill the root. Rebecca, please.
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงหน่อยนะครับ อะไรครับ เสียงเต็มแล้ว
Chris! Don't die!
รีเบคก้าพยายามจะใช้ปืนนะครับ แต่ว่าคิดบอกว่าไม่ได้ผลนะครับ ให้เรารีบไปผสมตัวยานะครับ แล้วก็ไปฆ่ารากไม้นะครับ อ่าครับ ห้องที่เราเจอตัวยา น่าจะเป็นห้องนี้นะครับ อืม อันนี้น่าจะเป็นสูตรยานะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะมั่นใจนะครับในการผสมยาครั้งนี้ ตรงนี้มีอะไรแวบๆนะครับ น่าจะต้องเก็บที่เรืองแสงก่อนนะครับ พวก พวกที่เรืองแสง เอาละครับ ตรงนี้น่าจะเป็นพวกตัวเลขนะครับ ก็ตามสูตรตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการผสมตัวยาเลยนะครับ สี่บวกสองนะครับ เท่ากับหกนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเก็บสองนะครับ น้ำนี่น่าจะเท่ากับหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำ อ้าว หายไปซะงั้นนะครับ เดี๋ยวต้องลองผสมใหม่นะครับ น่าจะต้องทำตามตัวเลขที่อยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเราทำตามนอกเหนือตัวเลขจะอาจจะทำให้การผิดพลาด อาจจะทำให้การผสมผิดพลาดได้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองเก็บสีมาก่อนนะครับ ลองเอาสีผสมน้ำดูจะได้ไหมเอ่ย ตอนนี้เรามีตัวเลขอยู่ อ่า เลขหกนะครับ แล้วก็เลขสี่ ไม่ได้ผลนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาหกผสมน้ำดูนะครับ เป็นเลขเจ็ดครับทุกคน ก็ตอนนี้เรามีเลขเจ็ดแล้วนะครับ หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม ตอนนี้เราได้เลขสิบสามมาแล้วครับ ที่เหลือก็จะเป็นสิบสามบวกสามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปริศนาที่ค่อนข้างจะแก้ไขยากอยู่นะครับ อ่า ได้แล้วครับทุกคน ได้ วีจอยเรียบร้อยครับ โอ้ กว่าจะเสร็จนะครับ ก็การผสมนะครับ ก็ต้องผสมตามตัวเลขนะครับ น้ำจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ผสมกับหมายเลขสองก็ได้กลายเป็นสามนะครับ ตามสูตรตัวเลขที่อยู่ด้านบนเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปช่วยคิดเรสฟิลกันนะครับ ซึ่งทางที่คิดเรสฟิลมาลงไปข้างล่างนะครับ คิสบอกว่าให้ kill the root the root ก็คือน่าจะเป็นรากไม้ ซึ่งรากไม้ก็น่าจะอยู่ห้องใต้ดินนะครับ ที่คิดเรสฟิลเจอ เอาละครับ น่าจะเป็นทางนี้นะครับ ห้องหมายเลขสองการที่เรานะครับเข้าไปอ่านพวกบทสรุปนะครับ ก็เราอ่านจริงๆเหมือนจะง่ายนะครับ แต่พอเรามาเล่นจริงๆมันค่อนข้างจะยากมากนะครับ เพราะการเล่นแก้ไขแต่ละครั้งนะครับ มันต้องใช้ประสบการณ์ครับ การเล่นจริงๆจะไม่เหมือนกับการเราอัดคลิปวิดีโอนะครับ เพราะว่าบางทีบางครั้งน่าจะมีการผิดพลาดและการตายได้ ตอนนี้เราได้ฆ่ารากไม้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปช่วยคิดเซฟฟิลกัน เดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตเซฟไว้เลยนะครับ เผื่อว่าเกิดตายหรือว่ายังไงจะได้กลับมาได้โดยไม่เสียเวลานะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่เคยเล่นมาก่อนนะครับ หรือว่าไปดูพวกบทสรุปมานะครับ ก็ยังไงก็ช่วยมาบอกด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ตอนนี้มันมีน้ำกรดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบวิ่งไปวิ่งมาหนีในพวกน้ำกรดโอ้โห เราเข้าโดนน้ำกรดไม่ได้เลยนะครับ จะรอดไหมเนี่ย คริสเรดฟิลด์ตอนนี้เลือดเหลืองแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ โอ้ กว่าจะฆ่าได้นะครับ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย อ่า เป็นกุญแจนะครับ Mansion Key อืม กุญแจตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นของห้องไหนนะครับ แต่ถ้า Mansion Key อย่างนี้มันน่าจะต้องกลับเข้าไปข้างบนแน่นอนครับ
Oh, I can't believe it. Are you okay?
Yeah, so much for him. We got to the root of the problem. Saved again.
Just...
Really, thank you.
You'd do the same for me, wouldn't you?
I guarantee it.
Well, Chris, this is Richard's radio. We received communication from Brad at the courtyard a little while ago, but he is still flying around in the sky. He obviously couldn't hear our voices. Maybe his radio is broken.
I see. Understood. I'll keep it. We should somehow let Brad know we're here.
เอาละครับ เราได้วิทยุมาแล้วนะครับ ซึ่ง รีเบคก้าบอกว่าติดต่อกับริชาร์ดได้นะ
At the pharmaceutical room I found a little while ago, I think I will be able to make something.
ครับ
Anyway, Chris, I'm glad you are safe.
เดี๋ยวรีเบคก้าต้องขอตัวไป เหมือนว่าจะไปทำอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะผสมยา เดี๋ยวเราตอนนี้ก็เรากลับขึ้นไปที่แมนชั่นนะครับ ก็รีเบคก้าบอกว่ายังไงก็ตามนะครับ ฉัน เอ่อ ฉันดีใจที่นายปลอดภัย เอ้า เสียงใคร
Wesker!
Chris!
เวส
You're alive!
เวสเกอร์นี่เองนะ ครับ
My words exactly. Where's Jill? Aren't you with Jill?
I'm sorry. We were attacked by a strange monster. I lost track of her while we were scouting. I hope she's okay.
I see. Well, it's not your fault. This place is crazy. If we stay here, all of us will end up dead. What should we do, Wesker?
We have to complete this mission. Whether we escape or stay and look for Jill, we don't have many bullets left, and we can't even protect ourselves. We are still in trouble. Chris, there are a lot of locked rooms in that house. Check them out one more time. There must be a place to hide safely. I'll look around the house a little more.
Okay.
Let's get going.
เอาละครับ ก็เป็นบทสนทนานะครับ ซึ่งเวสเกอร์ไม่รู้ว่าจิลหายไปไหนนะครับ ตามคำที่เวสเกอร์บอกนะครับ ซึ่งเขาโดนพวกสัตว์ประหลาดโจมตีนะครับ เป็น monster นะครับ monster คือสัตว์ประหลาดนะครับ สัตว์ประหลาดที่แปลกประหลาดโจมตีนะครับ ทำให้พลัดพรากกับจิลไปนะครับ และคริสเรดฟิลด์ก็บอกอีกว่าต้องควรทำยังไงดีนะครับ เวสเกอร์ก็บอกว่าเราต้องทำภารกิจให้จบนะครับ ก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ เหมือนมีเสียงวิทยุติดต่อมาตลอดนะครับ ตอนนี้เรามีตัวยานะครับ เราต้องเก็บตัวยาที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเราจะกินก่อนหนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ้าเป็นไปได้ผมว่าจะลงไว้สองคลิปนะครับทุกคน เพื่อจะได้รีบเล่นให้จบนะครับ เราจะได้ไปภาคต่อไปกัน ซึ่งภาคต่อไปนะครับ ผมกะว่าจะเล่นพวกที่เป็นภาคเสริมก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นภาคสี่เราก็ต้องเล่นภาคเสริมก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องระหว่างขั้นกลางนะครับ ระหว่างภาคสองภาคสามเดี๋ยวเรารีบกลับไปที่คฤหาสน์นะครับ ตรงนี้เป็น blue herb หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะผสมก่อนนะครับ โอ้โห ผมเพิ่งมารู้สึกตัวครับทุกคน ตอนนี้กระสุนลูกซองเราเหลือแค่ห้านัดครับ โอ้โห ก็ไม่รู้จะรอดไหม เดี๋ยวเรากลับเข้าไปในคฤหาสน์กันกันก่อนครับ การกำจัดต้นไม้นะครับ ทำให้เราใช้กระสุนลูกซองค่อนข้างจะเยอะนะครับ แย่แล้วครับตอนนี้ เหมือนมีตัวอะไรตามเรามานะครับ โอ้โห ต้องรีบหนีอย่างไวเลยครับ ตอนนี้กระสุนลูกซองเราน้อยมากเลยนะครับ โอ้โห ยังมีต่ออีกเหรอเนี่ย ด้านบนก็เจอแมงมุมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน เพราะว่ากุญแจอีกดอกนึงผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนจริงๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ตัดจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงไว้สองคลิปนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ